มื้อเย็นสำหรับเด็กๆค่ะ จุ๊บจับจุ๊บจับกันใหญ่เลย อ้าวสีสุกทำไมอะลูก อิ่มแล้วเหรอ ไม่กินน้อยจัง ส่วนแม่นายเขาจะกินข้างบนนะคะ เขาเขาไม่มารวมกลุ่มกับกับเด็กๆ <laughs> เอาเอาเอามาเวียนอะไรกับเพื่อนอีก ฮะ ใครไอ้มะขาม ของตัวเอง ลุมตัวเองหมดแล้ว นะแน่แน่ หัวหมอนะเนี่ย ฮะ มะขามนะคะ เด็กที่ว่าตาเขาไม่ค่อยดีอะค่ะ ส่วนนู้นไข่ไข่หวาน อันนี้กระถิน เด็กหญิงกระถิน ถังทอง ใครคะ เด็กชายมังคุดครับ ใครครับ เจ้าสัว เจ้าสัวน้อย อ้าวแฝดค่ะ ใบทอง ใบทอง อิ่มแล้วล่ะลูก อืม โอ้ อิ่มแล้ว อืม อิ่มแล้วเหรอคะ อืม พี่เตี้ยมยังหลับอยู่ค่ะ ยังไม่มากิน คุณชายนั้นก็จะกินคนเดียว เขาไม่กินรวมกับใครพี่เตี้ยม รอแล้วยิง ใครคะ เพิ่มทรัพย์ อิ่มแล้วเหรอลูก อืม จุ๊บจับ จุ๊บจับกัน แม่หลง อิ่มแล้วเหรอหลง อืม อืม กินเสร็จเข้าห้องน้ำค่ะ <laughs> กินก็เก่ง เข้าห้องน้ำก็เก่ง เอ้ย อิ่มแล้ว ทยอยไปกันละ <laughs> บ๊ายบายค่ะ เอฟ ซี สวัสดีจ้า